สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันกันเรื่องคำว่าจิตวิทยาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมักจะเจอคนที่แบบเดือดร้อนในรูปแบบต่างๆเยอะใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เดือดร้อนอะไรคะ เดือดร้อนจิตป่ะคะ <laughs> นะคะ คำว่าจิตหรือใจก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็เดือดร้อนใจที่เรามักได้ยินกันใช่ไหมคะ จนบางทีเนี่ยเป็นบ้าเลยก็มีนะคะ นะคะ จริงๆแล้วเป็นบ้าเนี่ยเพราะอะไรคะ นะคะ ก็บางคนเป็นบ้าตั้งแต่กำเนิด เห็นเขาบอกว่า อุ๊ย ติงตองตั้งแต่กำเนิด แต่จริงๆแล้วไม่มีหรอกค่ะ ถ้าเป็นบ้าเนี่ยก็มาเป็นตอนหลังเนี่ยค่ะนะคะ เพราะบ้าเพราะอะไรนะคะ ก็ถ้ารู้เรื่องจิตนะคะ ก็ ก็จะบ้าน้อยลง ไม่ต้องเป็นคนบ้าก็ได้นะ บางทีอยากได้อะไรมากๆ เราก็บอกไอ้นี่มันบ้าเหลือเกิน บ้าเหอะก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คำว่าบ้าก็แปลว่าผิดปกติ <laughs> นะคะ ในทางที่แบบไม่ดีนะคะ ผิดเพี้ยนอะไรเงี้ย เอ่อ เอามากลับมานะคะ ค่ะ จิตวิทยาคำว่าจิตเนี่ยค่ะ ในพระพุทธศาสนา จิตคือสภาพรู้เป็นธาตุรู้ ทุกๆคนเนี่ยจะมีจิต แต่ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะมองเห็นจิตได้เลย ชัดๆเลยนะคะ มีใครเห็นจิตบ้าง ไม่มีเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะมองเห็นจิตได้ นะคะ แล้วจิตก็เกิดขึ้น กับคนที่มีชีวิตเท่านั้น ถ้าคนที่ตายเราก็เรียกว่าอะไรคะ มันไม่มีจิตแล้วนะคะ จิตดับแล้วค่ะ ไปภพไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ต้องมีจิตแน่นอน จิตคือสภาพรู้เป็นธาตุรู้ จิตสำคัญมากค่ะนะคะ เพราะถ้าไม่มีจิตชีวิตก็หามีไม่ คิดดูว่าสำคัญแค่ไหน แต่เราก็มักจะไป สนใจ กับให้ความสำคัญของปลายเหตุนะคะ คือไปรู้เป็นเรื่องราวอะไรก็ตามทั้งหมด ซึ่งจริงๆขอให้ทราบว่าจิตคืออะไรอ่ะได้ไหมนะคะ ในพระพุทธศาสนามีบอกนะคะ ลองศึกษาด้วย แล้วก็คำว่าวิทยาคือความรู้ชัดเจนมากเลยว่าจิตวิทยาก็คือความรู้เรื่องจิต บางคนบอกอ้าจิตต้องมีจิตวิทยานะ ต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้ จะทำได้ยังไง ไม่มีใครทำอะไรได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่จะมีความเข้าใจถูก ความรู้ถูก ทุกคนจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ตามที่ตนเองเข้าใจ แล้วก็ทุกคนเนี่ยรักตัวเองก็จะแสวงหาทำสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุด นะคะ ก็ แต่ว่ามันก็มีจิตหลายประเภทงานะคะมีจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้กระทบสัมผัสทั้งหมดเนี้ยค่ะนะคะเป็นผลของกรรม แล้วมีอีกจิตหนึ่งก็คือจิตคิดนึกค่ะ นะคะจิตคิดนึกไม่ใช่ผลนะคะไม่ใช่ผลของกรรมแต่เป็นเหตุใหม่ที่จะทำให้เกิดผล เอาวันนี้ขอพูดเท่านี้ก่อนเนาะมันจะยากมากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าน่าสนใจไหมล่ะ ถ้าเราอ่ะมีจิตอยู่ในชีวิตเราเนี่ยแล้วเราจะมีโอกาส ได้ศึกษา ว่าจิตคืออะไร นะคะ จิตเกิดทุกครั้งก็จะมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยฟังไว้ก่อนนะคะอย่างมีโกรธมีโมโหมีดีใจมีเสียใจทุกอย่างเลยค่ะนะคะมีสอนหมดเลยนะคะจะได้มีความรู้เรื่องจิตนะคะแล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิต ไปได้อย่างมีที่พึ่งนะคะไม่เดือดร้อน หรืออาจจะเดือดร้อนน้อยลงไปได้เท่าที่เรามีความรู้ที่ถูก เพราะว่าทุกๆปัญหาเนี่ยลองคิดดูว่าเกิดจากความไม่รู้ค่ะถ้ารู้ว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วนะคะที่พูดอย่างนี้คืออยากให้ทุกคนมาสนใจเรื่องพระพุทธศาสนาจริงๆค่ะมีเวลาก็ศึกษากันนะคะจะได้ประโยชน์กับตนเองแล้วถ้าตนเองดีสังคมดีแน่นอนค่ะประเทศชาติต้องดีด้วยนะคะมาร่วมกันที่จะ ทำความดี โดยมีความรู้ที่ถูกค่ะไม่ให้ใครมาหลอกเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ